ทุกคนครับไปเจอคาเฟ่เปิดใหม่จะบอกว่าสวยหรูติด glam in detail ทุกซอกทุกมุมทั้ง indoor และ outdoor เลยชื่อร้าน
ครับ
Unlock Cafe and Restaurant ครับ เป็นคาเฟ่ที่อยู่บนถนนเกษตรนวมินทร์ครับ เหมาะกับสายติด glam มุมถ่ายรูปสวยทุกมุมเลยครับโดยคอนเซปต์ของร้านนะครับ
ครับ
เป็นที่มาของคำว่า Unlock คือเป็นการปลดล็อกทุกมิติของการชิมกาแฟครับทุกคนทุกสัมผัสแห่งรสชาติและอารมณ์ครับ
ทุก
มามอบประสบการณ์เหนือกาลเวลาที่จะพาคุณเข้าสู่โลกใหม่แห่งกาแฟครับตื่นเช้ามาพร้อมกับความสดชื่น
ครับ
ปลดล็อกสมองคิดไอเดียบรรเจิดทำงานลื่นไหลมีสมาธิครับ และปลดล็อกร่างกายให้ตื่นตัวสดชื่นพร้อมลุยกับทุกภารกิจของวัน หรือจะเป็นการปลดล็อกอารมณ์ให้อารมณ์ดี มีความสุขไม่ง่วงให้ทุกวันเป็นวันที่ดีได้เลยครับทุกคน
ให้
จะบอกว่าภายในร้านคือตกแต่งสวยยิ่งใหญ่อลังการมากเลยครับทุกคนแบบไม่เคยสัมผัสที่ไหนมาก่อนครับโซน outdoor ครับทุกคนจะบอกว่ามาสัมผัสกับบรรยากาศสวยๆ
ที่โอบล้อมด้วยพื้นที่สีเขียวและ
น้ำตกขนาดใหญ่เลยครับทุกคนห้องด้านในจะเป็นห้องร้องคาราโอเกะนะครับ หลังสองทุ่มก็จะเปลี่ยนตรงนี้ครับเป็นโซนห้องคาราโอเกะครับทุกคนคือบรรยากาศสวยมากมีน้ำตกทั้ง indoor และโซน outdoor เลยครับทุกคนให้ทุกคนได้สัมผัสกับธรรมชาติอย่างใกล้ชิดเลยครับภายในร้านจะมี
ครับ
สอง ชั้นนะครับ ชั้นแรกจะเป็นโซนคาเฟ่บาร์ and restaurant นะครับส่วนด้านบนจะเป็นห้องร้องคาราโอเกะครับทุกคนยิ่งใหญ่สวย glam ทุกจุดเลยครับพร้อมฟังดนตรีสดกับบรรยากาศชิลๆแบบนี้ แนะนำเลยครับทุกคนร้าน Unlock Cafe Bar and Restaurant พิกัดต้นถนนเกษตรนวมินทร์เลยคาเฟ่เปิดใหม่ไว้ดีห้ามพลาด
ครับ